สวัสดีครับ เมื่อวานพูดถึงกล้ามเนื้อ วันนี้จะมาขอพูดถึงกล้ามเนื้ออีกประเภทหนึ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะครับ นั่นก็คือหัวใจ หัวใจถูกแบ่งเป็น1ใน3ประเภทของกล้ามเนื้อ และเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอโดยที่ไม่หยุดเลยนะครับ โดยเฉลี่ยในแต่ละวันคนเราหัวใจจะเต้นประมาณ 120,000 ครั้ง การเต้นของหัวใจก็คือการบีบและคลายตัวนะครับ การบีบก็เพื่อส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การคลายตัวก็เพื่อให้เลือดไหลกลับเข้ามา พร้อมที่จะถูกสูบฉีดออกไปนะครับ และการดูแลหัวใจไม่ต่างอะไรจากการดูแลกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ ก็คือออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ต้องระมัดระวังการกินนะครับ สิ่งที่หัวใจไม่ชอบก็คือเค็มหวานแล้วก็ไขมันนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็กินแต่น้อย รวมถึงแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่นะครับ ซึ่งส่งผลเสียต่อหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของความเครียดหรือว่าความกดดันจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ถ้าหากทำได้อาจจะทำสมาธิเพื่อให้จิตใจเบาสบาย หรือว่าสามารถที่จะตอบสนองต่อความเครียดได้ดี เพราะความเครียดนั้นจะส่งผลให้หัวใจและหลอดเลือดต่างๆทำงานมากเกินไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ